อ่ะสวัสดีครับผมอยู่ผม Numusic นะครับวันนี้ก็จะมา <coughs> รีวิวนะครับผมนะเจ้า GoPro นะครับผมอันนี้เป็น GoPro ห้า Black นะครับผมนะอันนี้ก็ถ่ายจากกล้อง GoPro นะครับ นี่ครับแล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือนะครับนี่ครับ อ่าเชื่อมต่อกับมือถือตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับผมนะก็ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้มีแบตมาให้ด้วยนะครับมีแบตมาให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็มี memory นะครับสามสิบสองกิกนะครับให้ด้วยนะครับเป็นของน่าจะของ SATA ของแท้นะครับผมนะฮะ ก็จะแล้วก็จะมีตัว ตัวครอบนะครับตัวครอบไว้กันน้ำให้อีกหนึ่งตัว นะครับผมสภาพนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า สภาพประมาณไหนนะครับ ก็ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับบันทึกได้ปกตินะครับอันนี้ก็เป็นภาพวิดีโอจาก กล้อง GoPro ห้า Black ตัวนี้เลยนะครับเสียงก็เป็นเสียง จาก ตัวมันเลยนะครับที่ท่านได้ยินนะครับผมถือว่าเสียงใช้ได้นะครับแล้วก็เสียงดีนะครับผมนะฮะโดยรวมนะครับผมนะฮะก็ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีทั้งแบตเตอรี่แล้วก็มีทั้ง สายชาร์จนะครับแล้วก็มีทั้ง memory แล้วก็ตัวครอบนะฮะกันน้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะตำหนิมันก็จะมี ตัว body มันไม่ค่อยสวยแค่นั้นเองนะครับผมนะฮะส่วนที่เหลือก็คือใช้งานได้ปกตินะครับ touch screen หน้าจออ่า touch screen ได้ก็คือใช้ได้นะครับผมนะฮะส่วนมากผมจะ มาตั้งค่านะครับตั้งค่าในมือถือจะละเอียดแล้วก็ง่ายกว่านะครับผมนะฮะโอเคก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็ขายถูกๆนะครับตามสภาพนะครับผมนะฮะถือว่าโดยรวม เปิดติดมีแบตแล้วก็มี memory พร้อมใช้งานให้เลยในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ราคานี้หายากมากนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองอันนี้เป็นเป็นภาพที่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองแต่งภาพให้ดูนะครับว่ามันสามารถแต่งภาพได้เพิ่มแต่งภาพเพิ่มได้อีกไหมนะครับผมนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าอันนี้เป็นภาพธรรมดานะครับอันนี้เป็นภาพที่แต่งแล้ว ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ